ที่จะช่วยกันมันยืนหัวเราะอยู่ได้
หญิงน้อยก็เดินระวังหน่อยสิ
เฮ้ย มีอะไรครับพี่ชายใหญ่
ปิ๊กมาแล้วกับเจ้า
อืมเอาไปเก็บให้หมดเลย เสื้อผ้าแพงๆ ใส่แล้วมันเหาะได้เหมือนซุปเปอร์แมนหรือเปล่าเฮ้ยอะไรกันพี่ชายใหญ่แค่เล็กแค่น้อยแค่นี้เองถึงมันเล็กน้อยแต่มันก็สำคัญนะหญิงน้อยถ้าใช้ไม่รู้จักคิดอ่ะมันก็หมดได้ คงมีใครยุใครโยงมาสิ มันหวังจะฮุบสมบัติไม่มีใครแย่งสมบงสมบัติใครทั้งนั้นแหละอย่าคิดไปเอง พี่ละมนโม
ไม่เป็นไรค่ะ พี่ละมนจะลองรับมือดู
แล้วแต่พี่ละมนนะไปก่อนนะ หายข้าวของ แย่ไหม อีเอื้องจัดการมัน
อย่างกับฟาดก้าว
อะไรวะฟาดกาว
นั่งแอคชั่นไงควายมึงไม่เคยดูไงมึงจะดูแต่บริการหน้าเหลี่ยมหน้านั่งไอ้เหี้ยเลยไอ้สัตว์นั้นก็ขยันสร้างเหลือเกินไอ้เหี้ย
เออกูก็ว่าเหมือนมึงมันไม่รู้ตัวนะวะ
พอกันได้แล้ว ศึกครั้งนี้ ฉันไม่ยอมแกง่ายหรอก